สวัสดีครับผม EA นำโชคนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมาดูพามาดูอีกตอนหนึ่งตอนนะครับ ที่น่าสนใจกับกับ MACD นะครับ ซึ่ง MACD ในตอนที่แล้วเนี่ยเราใช้เป็น peak ในตอนนี้เราจะใช้เป็น MACD ที่เราเรียกว่าตัดภูเขานะครับยังไงยังไงเช่นตอนนี้นะครับเห็นไหม MACD มันมีสองเส้นนะครับ เส้นประสีแดงกับเป็นแท่งนะครับ เราจะใช้จังหวะที่ MACD เนี่ยมันตัดเข้าไปนะครับ ก็คือเส้นประตัดเข้าไปกับเส้นเป็นแท่งนะครับ รวมตัวกันนะครับ จากตอนเดิมที่มันแยกกันอยู่มันตัดเข้าไปนะครับ เราจะทำการเปิด buy นะครับ อ่า อย่างนี้เห็นไหมทุกคนนะ ตอนนี้มันรวมกันเนี่ยเราทำเกิด buy นะครับ อืม นะครับ ซึ่งจังหวะที่มันตัดกันเนี่ยเรามองว่าอะไรครับ เรามองว่ามันเหมือนจุดแยกจากกันนะครับ จุดที่มันตัดออกเนี่ยเราจะมองว่ามันโอเคหมดโมเมนตัมขาขึ้นนะครับ แล้วพอตอนที่มันกลับมารวมร่างกันอีกรอบหนึ่งเรามองว่ามีโมเมนตัมขาเข้ามาขาซื้อ ขาขึ้นเข้ามาเข้ามาอีกรอบนึงเราก็ต้องการเปิด buy ไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสร้างยังไงนะครับ อ่า แต่ว่าก่อนที่เราจะสร้างเนี่ยเรามาดูกันก่อนนะครับว่า จะเห็นไหมว่าเอ่อ MACD เนี่ยเดี๋ยวผมกด Control D นะ มันจะมีใต้ไหมมันจะเขียนว่า MACD กับ Signal นะครับ เส้น Signal คือเส้นด้านบนนะครับเห็นไหมมันจะมีค่ามากกว่าเสมอเห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นห้าร้อยใช่ไหม อ่าเป็นสี่ร้อยอันด้านบนเป็นเก้าร้อย แสดงว่าตอนที่มันตัดเข้าไปเนี่ยแสดงว่าจากจากด้านบนเออจากด้านบนมันน้อยกว่าใช่ไหมครับ มันจะกลายเป็นว่าด้านบนเนี่ยมากกว่าเห็นไหมค่า MACD เนี่ยมันจะมากกว่า แล้วก็ค่า Signal เนี่ยน้อยกว่านะครับ เห็นไหมตอนที่ผมตอนเนี้ยเมาส์ผมอยู่ตรงนี้ ตอนที่ไอ้เส้นสีแดงกับเส้นสีขาวเนี่ยมันมาทางกันใช่ไหมก็จะมีด้านบนเอ่อด้านด้านด้านบนน้อยกว่าด้านล่างอยู่แล้ว แต่พอจังหวะที่มันตัดกันเข้าเนี่ยแสดงว่าอะไรครับเห็นไหมด้านบนก็มากกว่าด้านล่างนะครับ อ่า ซึ่งผมก็สร้างง่ายๆนะครับ มีแค่สองบล็อกนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เช็คก็ไม่มีออเดอร์ค้างอยู่นะครับ แล้วก็อะไรครับ เห็นไหม ผมใช้คำว่าอะไรครับ อ่า เส้น main ก็คือเส้นสีขาวนะไอ้ด้านบนนะครับ เส้น main นะครับ นี่เส้น main คือเส้นนี้นะครับ เส้นเส้น main นี่เขาเรียกว่าเส้น main นะครับ เส้นสีขาวเป็นแท่งแท่งแท่งนะครับ ก็คือเส้น main ตัดขึ้นนะครับ เส้นสัญญาณนะครับก็ทำการอะไรครับ เช็คด้วยว่าตอนที่มันตัดขึ้นเนี่ย เส้น main ต้องอยู่มากกว่ามากกว่าศูนย์นะครับ เห็นไหม มากกว่าศูนย์คือตรงนี้นะครับ ถ้าต่ำกว่าศูนย์เนี่ยเราจะมองว่าเป็นขา sell ละนะครับ แต่เราต้องการเปิด order buy ใช่ไหมแล้วก็เพิ่มเพิ่ม order buy ไปนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อืม มาดูกันนะครับว่ายังไง อ้าวไม่ทันนะครับ เร็วไป เร็วไป อ่ะ ถ้าย้อนกลับไปดูตรงนี้เห็นไหมทุกคน ตรงนี้นะครับ อ่า จังหวะตรงนี้ถ้าดูดีมันมีจังหวะลอยตัวนะ เส้น main กับเส้นเส้นสีขาวนะครับ เส้นสีขาวเส้นสีแดง มันมีจังหวะลอยตัวอยู่นะครับ อ่า เห็นไหมลอยตัวแล้วมันตัดเข้าเลยเลย จริงๆ ถ้ามองเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ ถ้ามองในในตัวเลขตรงนี้มันมองเห็นนะครับ ว่ามันตัดเข้าตรงไหน ก็เลยทำการเปิด order buy นะครับ อืม ตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมทุกคน เห็นไหม เส้น main เนี่ยมันมากกว่า และเส้นสีขาวนะครับ แท่งขาว แล้วพอตัดเข้าปุ๊บมันก็ทำการเปิด order buy นะครับ อ่า นะครับ อืม นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ เห็นไหมทุกคน เส้น main มากกว่า เห็นไหมทุกคน ตรงนี้มันช่องว่าง มันตัดกันปุ๊บก็ทำการเปิด order buy นะครับ อ่าตรงนี้ตรงไหนอีกอ่าตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะแต่ถ้าเราดูเห็นไหมสังเกตว่าจะเห็นว่าเส้นขาวกับเส้นแดงเนี่ยมันไม่ใกล้กันนะครับมันห่างกันอยู่นะครับพอมันตัดเข้ามันก็ต้องการเปิด order buy นะครับ อ่าตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมเห็นไหมทุกคน เส้น main กับเส้นขาวแดงห่างกันนิดนึงนะครับพอตัดเข้ามาก็ทำการเปิด order buy นะครับ อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่าประมาณนั้นนะทุกคนก็ลองไปสร้างดูนะครับฝั่ง sell ด้วยฝั่ง sell ทำตรงข้ามกันนะครับ อืมก็ลองสร้างดูนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ EA นำโชคครับสวัสดีครับ